Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซมในช่วงบ่ายๆนะครับ ตรงกับวันสงกรานต์นะครับ ในเทศกาลสงกรานต์นะครับ แต่ว่าผมก็ยังทำวิดีโอให้กับพี่น้องได้ชมอย่างต่อเนื่อง สำหรับวันนี้ผมจะได้นำเอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมศิลปะแบบบ้านๆมาให้กับพี่น้อง ได้ชมนะครับ ซึ่ง วัตถุมงคลประเภทนี้ก็คือประเภทมีดหมอหลวงพ่อเดิม ซึ่งท่านสร้างออกมา หลากหลายรูปแบบนะครับ ตามวัตถุประสงค์ของผู้ที่ต้องการจะใช้นะครับ ก็จะมีพวกชาวบ้านที่ไม่สามารถจะเอื้อมวัตถุมงคลที่เป็นประเภท มีดที่เป็นแหม ทางพยุหะ ซึ่งมันเป็นแหมเงินแหมทองแหมนาค มีราคาสูงมากนะครับ เขาก็ สร้างมีดแบบสไตล์แบบบ้านๆที่ชาวบ้านเขาสามารถเอื้อมถึงจับถึงเนี่ย มาใช้งานนะครับ ดังนั้นวัตถุมงคลแบบนี้จะมีอยู่เยอะแถวพยุหะแถว ตาคลีแถวหนองโพ นะฮะ แถว หนองบัวทั่วจังหวัดนครสวรรค์นะ ชาวบ้านก็จะเก็บมีดแบบนี้เยอะนะครับเนื่องจากว่าราคาเป็นราคาที่เขาเอื้อมถึงในยุคนู้นนะครับ ซึ่งมาในยุคปัจจุบัน ก็ถือว่าพวกเราก็ยังสามารถเอื้อมถึงกับมีดประเภทนี้ความศักดิ์สิทธิ์ความเข้มขลังนั้นไม่ได้แพ้มีด ที่มีราคาแพงๆของหลวงพ่อเดิมนะฮะ ราคามันขึ้นอยู่กับ ความนิยมหรือขึ้นอยู่กับวัสดุที่ใช้ประกอบเป็นมีดเป็นหลักนะครับก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวพี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมก็มาทางเบอร์โทร 0863529656 ท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้เท่านั้นนะครับ สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ อย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ID ไลน์เด็ดขาดนะครับเพราะว่า ID ไลน์นั้น ผมเข้าดูไม่ได้นะครับถ้าเพิ่มเพื่อนด้วย ID ไลน์มันเป็นไลน์เก่าผมเข้าดูไม่ได้ท่านต้องเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรนะครับ พี่น้องท่านใหม่ๆที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดวิดีโอ ผมจะได้นำเอา มีดแบบบ้านๆสำหรับวันนี้นะครับมาให้กับพี่น้องได้ชมนะ2เล่มนะครับ เป็นมีดที่มีความยาว ไม่เยอะนะครับ เล่มแรกก็จะเป็นมีดที่มีความยาว9นิ้วยาวรวมนะ เล่มที่2นี่ก็จะมีความยาวประมาณสัก4นิ้วครึ่ง4นิ้วครึ่งก็ขนาดปากกานะครับ เป็นมีดสไตล์บ้านๆทั้งนั้นเลยนะครับขออนุญาตถอดฝักมีดออกนิดนึงนะครับก็จะมาให้พี่น้องได้ดู พวก รายละเอียดของด้ามเล็กนี่ก่อนเลยดีกว่านะครับ นี่เอามารีวิวให้ท่านได้ชมสั้นๆเท่านั้นนะครับเพราะว่า ภารกิจเข้ามาอีกแล้วนะครับ มาดูมีดเล่มนี้เป็นมีดที่เขา ใช้ วัสดุที่เป็นพวกทองเหลืองนะครับเป็นโลหะรัดกลั่น รัดตรงกลั่นมีดแล้วก็เป็น ทองเหลืองที่รัดฝักมีดนะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวถอดให้ดูนิดนึงนะครับ ความเก่าของฝักความเก่ามีดเล่มนี้ถือว่ามีความสมบูรณ์นะเป็นมีดขนาดเล็กนะครับเป็นมีดขนาดเล็ก เดี๋ยวดูมีดเล่มนี้ เป็นลายเสมาใบโพ นะครับเป็นลายเสมาใบโพเต็มใบนะครับ เป็นมีดของศิลปะของช่างสอนนะครับ แต่ว่าเป็นการเข้าด้ามเข้าฝักแบบบ้านๆนะครับ มีดแบบนี้ก็จะเน้น เอาพกติดตัวขนาดเล็กนะเป็นมีดขนาดเล็ก นะเพราะว่ามันเล็กประมาณไหนก็เล็กประมาณ เนี่ยสั้นกว่าปากกานะครับ เนี่ยสั้นกว่าปากกา เนี่ยสั้นกว่าปากกา นิดเดียวเองนะครับ ก็ เราจะเห็น มีดแบบนี้เนี่ย เหล็กแบบนี้ไม่เป็นสนิมนะครับ เหล็กไม่เป็นสนิม แล้วก็มี โอบพวกตรง ที่เป็น โลหะตรงโคนมีดเนี่ยนะตรงโคน มีดเนี่ยเป็นโลหะทองเหลืองเก่านะครับหนาๆแบบนี้เลยฮะเน้น เขาเรียกว่าเน้นความบึกบึนในการใช้งานเป็นหลักเลยนะครับ สำหรับ พวกงาก็เป็นงาเก่างาแห้งเห็นไหมครับเนี่ยงาแบบนี้งาเก่างาแห้งนะครับ นี่ มีดขนาดเล็ก เฉพาะใบมีดนี่ก็ เฉพาะใบมีดเนี่ย2 นิ้วครึ่งเองนะครับใบนี้2 นิ้วครึ่ง ยาวรวมด้าม ก็4 นิ้วครึ่งนะครับยาวรวมด้ามนี้4 นิ้วครึ่ง เป็นมีดที่ พกติดกระเป๋าสำหรับผู้หญิงสำหรับ ใครที่ต้องการมีดเล็กๆแบบนี้นะครับมีดแบบนี้ไม่ต้องกังวลในเรื่องสนิมเลยนะไม่ต้องกังวลในเรื่องสนิมไม่ต้องห่วงในเรื่องสนิมเพราะเหล็กแบบนี้มันไม่ไวต่อสนิมนะครับ ไม่ไวต่อสนิม อันนี้เล่มแรกที่ผมเอามาให้ท่านได้ชมรูปทรงเป็นรูปทรงมีดเหน็บนะครับเขาขนาดปากกานะครับแต่ว่าใบมีดเขาจะใหญ่มากกว่ามีดปากกาโดยทั่วๆไปเนื่องจากว่าเป็นมีด ที่เขาเน้นใช้งานนะแต่ว่างาด้ามเนี่ยก็เอาใช้งานะครับ ใช้งา โลหะก็ บึกบึนนะโลหะนี้เขาเรียกว่าอย่างหนาเลยนะครับอย่างหนาบึกบึนเพราะฉะนั้นมีดแบบนี้จะมีความคงทนนะครับมีความคงทนเรื่องความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนั้นก็เหมือนกับมีดหลวงพ่อเดิม ที่มีราคาแพงๆนั่นแหละนะครับแต่ว่ามีดอย่างนี้เป็นมีดที่ชาวบ้านเขาเก็บเขารักษาเขาใช้งานกันมานะครับ เป็นมีดที่น่าสะสมสำหรับ พวกเรานี่แหละครับพวกเราชาวบ้านเนี่ยเป็นมีดที่น่าสะสมนะครับเป็นมีดที่น่าใช้ นำไปใช้งานนำไป ติดตัวไปไหนมาไหนได้เลยนะครับนี่มีดอย่างนี้เป็นมีดที่ดูง่ายด้วยเป็นมีดเก่าเป็นมีดบึกบึนไม่เปราะไม่บางนะครับ เนี่ยนะครับพุทธคุณก็ใช้ได้ทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เมตตามหานิยมคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดป้องกันเรื่องสัตว์ร้ายสัตว์มีพิษสัตว์อันตรายทั้งหลายทั้งปวงเรื่องป้องกันเรื่องอาถรรพ์อะไรต่างๆ ที่อยู่ตามพื้นที่ไม่ว่าตามโรงแรมตามรีสอร์ทที่เราไปพักไปนอน นะครับ หรือว่าตามสถานที่ตามบ้านเรือนร้างอะไรต่างๆตามป่าตามเขานี่นะครับนี่ สำหรับคนที่โดนของโดนถูกกระทำลมเพลมพัดไม่ว่าจะโดนคุณผีคุณคนทำมา มีมีดหลวงพ่อเดิมมีมีดหลวงพ่อเดิมปกป้องคุ้มครองอยู่นี่ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ ของเหล่านั้นจะเข้ามาไม่ถึงตัวหรือคนที่โดนมาแล้วก็สามารถใช้มีดหลวงพ่อเดิมแบบนี้ ทำน้ำมนต์ให้ดื่มให้อาบ เพื่อขจัดปัดเป่าสิ่งที่เราโดนมาก็จะสามารถคลายและก็สามารถหายไปได้นะครับนี่ในลักษณะแบบนี้เป็นมีดหมอที่น่าพกนะฮะเป็นมีดขนาดเล็กแต่ว่าพุทธคุณความศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่เล็กเลยนะครับได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากหลวงพ่อเดิมแล้วก็ถูกใช้งานมาอย่างโชคโชนนะครับนี่แบบนี้หนึ่งเล่ม มีดอย่างนี้เป็นมีดศิลปะช่างสอนนะเป็นศิลปะช่างสอนที่เป็นเสมาใบโพเต็มใบนะครับมาดูมีดช่างสอนอีก ชนิดหนึ่ง นะครับ นี่เขาเรียกว่าลายนาคเกี้ยวหรือลายนาคสมพงษ์นะครับ ด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี แล้วก็ป้องกันเรื่องสัตว์ร้ายเรื่องป้องกันเรื่องเหตุร้ายล้างอาถรรพ์อะไรต่างๆนี่ได้ทั้งหมดนะครับมีดเล่มนี้ ก็เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ขนาด9นิ้วยาวรวมนะยาวรวมนี่ดูลักษณะเหล็กลักษณะเป็นเหล็กดีด้วยเหล็กไม่ไวต่อสนิมนะครับเหล็กไม่ไวต่อสนิมถึงจะมีสนิม บริเวณตรงกันตรงอะไรนี่ก็สนิมไม่สามารถจะกัดกินเข้าไปในใบเหล็กได้นะครับส่วนไม้ก็เป็นไม้เก่านะครับเป็นไม้เก่า แล้วเป็นมีดที่สมบูรณ์นะครับเป็นด้ามไม้ฝักไม้ด้ามไม้ฝักไม้เนี่ยสมบูรณ์เลยนะครับ เนี่ยมีดอย่างนี้ก็เป็นมีดที่ชาวบ้านเขาใช้กันมานะฮะใช้งานใช้อะไรมา อย่างโชคโชนนะครับ เนี่ยมีดอย่างเงี้ยเป็นมีดที่เราน่าจะใช้นะครับผมแนะนำว่าพี่น้องท่านใหม่ๆที่เข้ามาชมเนี่ยหรือเข้ามาสะสมศึกษา ที่อยากจะสะสมวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมประเภทมีดหมอเนี่ยผมแนะนำให้เป็นมีดแบบนี้ไปก่อนนะครับ พอมีดแบบนี้เขาจะมีศิลปะให้เราได้ศึกษานะครับว่าศิลปะลายตอกของช่างสอนเป็นอย่างไรนาคสมพงษ์ช่างสอนเป็นอย่างไรตอกอักขระมีลักษณะเป็นแบบไหนใบมีดเป็นแบบไหนธรรมชาติความเก่าเป็นอย่างไรเนี่ย เราต้องศึกษามีดแบบนี้ไปก่อนนะ ศึกษามีดแบบนี้ไปก่อนจนกว่าเราจะมีความชำนาญมีอะไรเนี่ย มันจะข้ามไปสู่มีด ที่เป็นด้ามงาฝักงาด้ามงาฝักไม้พวกนั้นได้อย่างไม่พลาดนะครับ อย่างไม่พลาดเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำให้เป็นมีดลักษณะแบบนี้นะครับราคาเราเอื้อมถึงนะครับราคาเราเอื้อมถึง เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเป็นมีดสไตล์แบบบ้านๆอย่างเงี้ยราคาเราเอื้อมถึงนะครับเล่มใหญ่เนี่ย9นิ้ว เล่มเล็กนี่4นิ้วครึ่งนะครับเนี่ยของช่างสอนทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็เป็นมีดที่ดูง่ายทั้งคู่ด้วยนะเนี่ยเป็นมีดศิลปะแบบบ้านๆนะครับการเข้าด้ามเข้าฝักแบบบ้านๆแต่การตีมีดเนี่ย เป็นช่างฝีมือของวัดหนองโพก็คือช่างสอนนะครับ แต่ว่าการเข้าด้ามเข้าฝักเนี่ยเป็นแบบบ้านๆที่เขาทำกันนะครับเราเลยเรียกมีดแบบบ้านๆนะ มีดแบบบ้านๆมีดแบบนี้แหละครับที่ ถ้าเรามีงบประมาณไม่สูงเนี่ยเราอยากจะได้วัตถุมงคลของหลวงพ่อไว้ใช้เนี่ยก็ควรจะเป็นมีดแบบนี้นะเนี่ยก็เลยเอามาให้พี่น้องได้ชม แบบนี้นะครับ2เล่มนะ2เล่ม วิดีโอสั้นๆนะครับวิดีโอนี้เพราะว่าผม มีภารกิจที่จะต้องทำ นะครับก็เลยทำวิดีโอ นี้ให้กับพี่น้องได้ชมแบบสั้นๆแบบนี้นะครับ ทีนี้ พี่น้อง ท่านใดที่อยากจะติดต่อพูดคุยกับผมฮะก็มาทางเบอร์โทร 0863529656 ตรงนี้เป็นช่องทางติดต่อกับผมโดยตรงนะครับท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนะครับท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรเท่านั้นอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ID ไลน์เด็ดขาดนะครับ เบอร์โทร 0863529656 นะครับ พี่น้องท่านใหม่ๆที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผมได้ทำออกมาให้ท่านได้ชมประจำนะครับสำหรับวันนี้วิดีโอก็ประมาณ10กว่านาที12ไม่ถึง13นาทีนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยแล้วนะครับโอเคครับพบกับผมวิดีโอหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับครับสวัสดีครับ
Buddham saranam gacchami. Dhammam saranam gacchami. Sangham saranam gacchami.